ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ ผมอาจารย์สุวัฒน์ภูไท Channel ครับผม
สวัสดีจ้า น้องพระแพงจ้า
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับผมอาจารย์สุวัฒน์ภูไท Channel ครับผม
สวัสดีจ้า น้องพระแพงจ้า
ครับผม มื้อนี้เรามาเสนอภาษาผู้ไทเนาะ ภาษาผู้ไท เอาจักสามคำเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เสนอคำว่า เมื่อยท่าแล้ว
เหนื่อยรอแล้ว แปลเป็นภาษากลาง เหนื่อยรอแล้ว
ครับ แล้วก็อีกคำหนึ่งเนาะพี่น้อง ปะ ไปเที่ยว ปะ ไปเที่ยว
ไปเที่ยวกัน แปลเป็นภาษากลาง ไปเที่ยวกัน
ครับ แล้วก็อีกคำหนึ่งเนาะพี่น้อง ม่วนอยู่บ่ ม่วนอยู่บ่ ม่วนอยู่บ่
สนุกไหม แปลเป็นภาษากลาง สนุกไหม
ครับ มื้อนี้ก็ได้สามคำแล้วครับพี่น้องเนาะ เอามื้อละสามคำนี่แหละพี่น้อง อ่ะ อย่าลืมตัวเลือก
กดติดตาม ไลค์ กดกระดิ่งให้ช่องนี้ด้วยนะคะ
ครับผม กะมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายนะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ